ให้ทุกคนนะตอนนี้เลยนะ ส่งกำลังใจให้กับเธอได้เต็มที่ เพราะอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เราจะได้ทราบกันว่าตลอดการทำแบบทดสอบ Challenge การทำกิจกรรมเก็บตัว สัมภาษณ์ทัศนคติเชิงลึก รวมถึง Speech Challenge ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วใครครับจะเป็นผู้เข้ารอบ Top ยี่สิบ เพื่อที่มีโอกาสในการไปต่อใน Top สิบ plus ทู ครับ และใครครับจะเป็นผู้ครองมงกุฎเกียรติยศประจำตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม Light of Glory ในวัน Final Competition นั่นเอง แต่ช่วงนี้นะครับผมมีรางวัลพิเศษให้กับแฟนๆ MUT ทุกจังหวัดครับ ได้มาลุ้นกันครับว่าคนที่คุณเชียร์อยู่นั้นเนี่ย จะเป็นหนึ่งในผู้รับรางวัลพิเศษในค่ำคืนนี้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมๆกัน แต่ก่อนอื่นปรบมือดังให้กับ ห้าสิบสามสาวกันหนึ่งรอบ รางวัลแรกครับ รางวัล Miss Relief by เซียงเพียว จากสปอนเซอร์เซียงเพียวครับ รางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ และผู้รับรางวัลนี้ได้แก่ MUT สองศูนย์ แม่ฮ่องสอนครับ กิรณาจัสมินชูเตอร์ ขอเรียนเชิญคุณวีนาอัครพงศ์พิศักดิ์ครับ ผู้ช่วยประธานบริหารด้านการตลาดบริษัทเบอร์แทรมหนึ่งเก้าห้าแปดจำกัดบนเวทีครับ เชิญครับ รางวัลต่อไปนะครับ รางวัลที่สอง รางวัล Miss You Are Glam จากมาดามฟินนั่นเองนะครับ รางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ และผู้ที่รับรางวัลนี้ได้แก่ MUT สองศูนย์ แม่ฮ่องสอนครับ กิรณาจัสมินชูเตอร์ ขอเรียนเชิญคุณนรีชีวสุดสินครับ ซี อี โอ ของมาดามฟินบนเวทีครับ ทีมงานเก็บรางวัลให้ด้วยครับตอนนี้นะฮะ
ทำไมน้องเดินอย่างนี้
ขอบคุณครับผมชายครับขอบคุณครับ รางวัลที่สามนะครับ รางวัล Miss More Powerful by Vota P ครับ จากสปอนเซอร์ Vota P โปรตีน นวัตกรรมใหม่ในรูปแบบแคปซูลครับ รางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ และผู้ที่รับรางวัลนี้ ได้แก่
สองศูนย์
MUT
สองศูนย์
สองศูนย์ จากแม่ฮ่องสอนกิรณาจัสมินชิวเตอร์ครับ ขอเรียนเชิญคุณธนพลวัฒนเกษมนาถ Producer and Marketing Director Voter P World Limited Company มอบรางวัลครับ โบต้าพีด้วยนะครับ รางวัลที่สี่จาก MUT Shop รางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ ผู้ที่รับรางวัลนี้ได้แก่ MUT MUT ศูนย์สี่ ภูเก็ตปวีณา ขอเรียนเชิญ คุณชยสอนมิ่งจำปาครับ และคุณพัสิตาพรสิทธิวิกุลมอบรางวัลนี้ครับ ครับ รางวัลต่อไปนะครับ รางวัล City Commerce Queen จาก MUT Shop ครับ ผู้รับรางวัลนี้เงินสด หนึ่งแสน บาท สายสะพายและช่อดอกไม้ ผู้รับรางวัลนี้ได้แก่ MUT
สามหนึ่ง
MUT สามหนึ่ง นครราชสีมา แอนโทเนีย โพซิล และขอเรียนเชิญคุณสพลเชษเส นโกสินทร์ครับ Chief Operating Officer By Pronex มอบรางวัลนี้ครับ ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนะครับเป็นรางวัล Miss Denta White by Motura จาก Motura นะครับ รางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาทพร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ ผู้รับรางวัลนี้ได้แก่ MUT
สามหนึ่ง
MUT สามหนึ่งครับ นครราชสีมาแอนโทเนียโพซิ ขอเรียนเชิญคุณพันธฤทธิ์พึ่งผูกใจครับ ผู้อำนวยการฝ่ายดูแลผู้ถือลิขสิทธิ์บริษัท ที พี เอ็กซ์ Global จำกัด มอบรางวัลนี้ครับ ยินดีด้วยนะครับ รางวัลต่อไปนะครับ ยินดีด้วยนะครับผม รางวัลต่อไปนะครับรางวัล Miss Rising Empowerment จากมานาคอลลาเจนครับ เงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ และผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ MUT
สามหนึ่ง
MUT
สามหนึ่ง
MUT สามหนึ่งครับ นครราชสีมาแอนโทเนีย โพซิ้ว ยินดีต้อนรับคุณสิริวัฒน์จิตพ่อค้านะครับ ประธานกรรมการบริษัทมานา ขอบคุณครับ ขอบจากทางมานาขอบคุณมากครับ รางวัลต่อไปนะครับ รางวัล Queen of Thai Textile จาก The Mall Group เงินสด ห้าหมื่น บาท พร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้ครับ ผู้รับรางวัลนี้ได้แก่
สามหนึ่ง
ได้แก่
สามหนึ่ง
MUT สามหนึ่งจ้า นครราชสีมาแอนโทเนีย โพซิ้วครับ ขอเรียนเชิญคุณธนวัฒน์จุฬาภรณ์ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มการตลาดบริษัท The Mall Group จำกัดม รางวัลครับ
แอนโทเนีย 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 แอนโทเนีย
ขอบคุณมากเลยนะครับ จากน้องๆ Queen of Thai Textile ขอบคุณครับ รางวัลที่ เก้า ครับ รางวัล Brand Ambassador ช็อปได้ทุกเพจจาก TikTok ผู้รับรางวัลนี้ได้แก่ MUT MUT สองศูนย์ แม่ฮ่องสอน Jazzy Kiranna Jewter ขอเรียนเชิญคุณพิสุทธิ์โรจน์เลิศจัญญาครับ TikTok Thailand Operation Lead มอบสายสะพายและดอกไม้ครับ ยินดีด้วยนะครับกับคุณกิรณาจัสมินชูเตอร์ครับจากแม่ฮ่องสอนขอบคุณมากครับ และรางวัลพิเศษสุดท้ายของค่ำคืนนี้ รางวัล On Stage Beauty Award by Cathy จาก Cathy Cosmetics ครับ รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท gift set จาก Cathy Cosmetics รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โอกาสร่วมงานกับทางแบรนด์ Cathy Cosmetics ครับทำ ad promote ขึ้นบริเวณจอ แอล อี ดี ด้านหน้า เอ็ม บี เค Center ภาพถ่ายของผู้ชนะแคมเปญนี้ขึ้นบริเวณจอ Light Box ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที มากกว่า สิบ จอตลอดเวลา หนึ่ง เดือนในเดือนกันยายนครับ และผู้รับรางวัลนี้ได้แก่ MUT
สามหนึ่ง สามหนึ่ง สามหนึ่ง
MUT สามหนึ่ง นครราชสีมาจากแอนโทเนีย โพซิ้ว ขอเรียนเชิญคุณจารุกฤษตั้งฉิมนะครับ ซี เอ็ม โอ ของทาง Cathy Cosmetics มอบรางวัลนี้ครับ
I told you. แอนโท
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณแคลรี่ด้วยนะครับขอบคุณเรียนเชิญด้วยจ้ะ เอาละครับเชื่อก่อนที่คุณนะทุกคนรอคอยแล้วนะครับ กับการสัมผัสความงดงามของมงกุฎเกียรติยศจากทางโฮวาร์ด Light of Glory แสงแห่งความงาม และพลังสร้างสรรค์เชิงบวกครับ